สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ว่างนะครับ มานั่งไล่นกก็เดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันเรื่อง ข้าวมะลิหน่อยนะครับ ก็ อธิบายตามหลักตามความเข้าใจของผมนะ ข้าวมะลิ105เนี่ย ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นนาที่แบบมีน้ำนะครับ เราก็จะนิยม ปลูกช้านะครับ ไม่ได้ปลูกเร็วเนาะแบบว่าถ้าเรามีน้ำนะครับ พูดถึงคนที่มีน้ำก่อนเนาะ ถ้าคนที่มีน้ำมีบ่อมีสระเนี่ย แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความ สูงนะครับเขาเรียกว่าสูงมีพื้นที่ที่แบบสูงหน่อยแบบว่าน้ำฝนมาน้ำนองมาหรือว่าน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ท่วมอย่างเงี้ย ถ้าใครมีพื้นที่แบบเนี้ยผมมองนะครับว่าข้าวมะลิเนี่ยทำ ประมาณ ปลายเดือนกรกฎานะครับ หรือว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะได้เปรียบแล้วก็ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าในช่วง ต้นเดือนสิงหาที่เราเริ่มเพาะปลูกเนี่ย มันปลูกปุ๊บเนี่ยตอนข้าว10 วัน 20 วันปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถหว่านปุ๋ยได้เลยครับ ก็คือ เราเร่งประสิทธิภาพของใบของต้นได้เลยนะครับ และก็หว่านข้าวในจำนวนที่หนาได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องมานั่ง รอเอารากเอาตอ เอาโคนนะครับ เหมือนถ้าเป็นทางพวกพี่ทางอีสานที่ปลูกกันเนี่ย ส่วนใหญ่ มันเป็นดินทรายนะครับ มันเป็นดินทรายใช่ไหมแล้วพวกพี่ก็กลัวว่ามันแล้งแล้วก็มันตายใช่ไหมครับ พวกพี่ก็เลยต้องปลูกก่อนเพื่อเอารากนะครับ ถูกไหมปลูกเพื่อเอาราก เอาโคน เอาต้นนะครับ เขาเรียกว่าเอาหน่อมันนะครับ เอาหน่อเอาเง่ามันนะเหมือนหญ้านะครับ เอาเง่าหญ้า เอาโคนหญ้า เสร็จแล้วก็คือเมื่อเราได้โคนข้าว หน่อข้าวหรือว่ากอข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวประมาณเข้าเกือบเดือนสิงหาหรือประมาณ น้ำเริ่มมา เขาเรียกว่าน้ำเริ่มมาหญ้าก็กำลังเริ่มออกดอกถูกไหมครับหญ้าเริ่มออกดอก น้ำเริ่มครึ่งต้นข้าว พวกพี่ก็จะตัดหน่อนะครับ ตัดเขาเรียกว่าตัดเพื่อให้หน่อมันแตกใหม่ เพื่อให้ลำต้นแข็งแรง หน่อข้าวแข็งแรง โคนแข็งแรงถูกไหมล่ะครับ มันจะต้องทำสเต็ปแบบนี้ เขาเรียกว่าปลูกข้าวต้นปี เพื่อเอากอ เพื่อเอาหน่อ เพื่อให้รากเดินกอ เพื่อให้มันไม่ล้ม แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องแล้งได้ดีนะครับ ถ้าแบบฝนทิ้งช่วง ลองมองภาพตามนะครับ ถ้าเราปลูกข้าวตั้งแต่เดือนเมษาปุ๊บเราได้ต้นได้โคนได้เง่าที่ใหญ่แล้วเนี่ย แบบเป็นกอตะไคร้แล้วเรียบร้อยเนี่ย ให้เราตัดเหลือแต่เง่าแต่กอแต่โคนเนี่ย ข้าวก็ไม่ตาย ถูกไหมล่ะครับ ข้าวไม่ตาย เดี๋ยวมันก็จะแตกกาบแตกกอขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งตัดยิ่งกอใหญ่ ถูกไหมล่ะครับ มันเกิดจากข้าวเนี่ยยังไม่ ออกลูกออกดอก นะครับเขาเรียกว่าออกลูกออกดอกหรือว่ายังไม่มีอาการออกรวงการตัดแบบนี้ มันก็จะแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีผลกระทบต่อ รวงนะครับเพราะว่าข้าวมะลิเนี่ยการปลูกต้นปีคือการได้ต้นได้ใบที่สูงแล้วก็เฟ้อฟ้า นะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องข้าวล้มนะครับข้าวล้มในช่วงเดือนตุลาในช่วงระยะข้าวกำลังออกรวงกำลังจะตากน้ำนมตากเกสรเนี่ยมักจะไปล้มตายตอนนั้นเขาถึงได้นิยมตัดนะครับแล้วคนที่ตัดหรือว่าปลูกข้าวต้นปีเอาต้นเอาโคนเอาเง่าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีน้ำรอแต่ฝนฉะนั้น นาดินทรายหรือนาโคกนาดอนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรีบปลูกเอาต้นเอากอไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวตอนมีน้ำค่อยว่ากันจะฉีดยาหรือจะ ตัดโคนตัดเง่าหรือจะตัด เพื่อฆ่าหญ้าด้วยแล้วก็ตัดตอนเขาเรียกตัดตอนตัดแต่งข้าวด้วยเพื่อให้ข้าวมันเตี้ยลงสั้นลงเป็นวิธีที่ก็ดีนะครับดีในโซนทางที่แบบเขาแล้งอ่ะนะครับเขาเรียกโซนในทางที่แล้งอ่ะแบบ ฝนอาจจะมาครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยหรือ อาจจะมาก็มาท่วมไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับโซน ภาคกลางนะครับโซนภาคกลางถ้าเป็นภาคกลางทางที่ลุ่มนะภาคกลางทางที่ลุ่มเขาก็จะไม่ปลูกมะลิกันหรอกครับ พวกผมมันจะอยู่ในโซนภาคกลางโขดๆครับโขดแบบ ทางพวกพี่นั่นแหละทางอีสานพวกพี่แหละก็คือว่าดินมีทั้งทรายมีทั้งกรวดแล้วก็มีทั้งเหนียวก็คือเหนียวมั่งหล่มมั่งกะทิมั่งทรายมั่ง กรวดมั่งคือปะปนกันไปครับพื้นที่ไม่ได้แบบ เขาเรียกพื้นที่ไม่ได้ดีครับไม่ได้ดีแบบว่าจะเหนียวก็เหนียวเสมอไม่ใช่นะครับโขดโขดลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนกันนะครับแต่ คนภาคกลางเนี่ยเขา จะพูดยังไงอะ เขาแบบปรับพื้นที่นาดีอะครับปรับพื้นที่นาดีกั้นนาดีทำอะไรแบบเอาจริงเอาจังอะครับยอมเป็นหนี้เป็นสินเพื่อตกแต่งนาให้มันดีอะนะครับเพื่อจะได้ทำกินสบายอะส่วนใหญ่ภาคกลางเป็นอย่างนี้ แต่ก็ถามผู้รู้ทาง FC ทางอีสานก็หลายเจ้าเขาก็บอกว่า มันยังอยู่ในยุคที่แบบว่า ยังไม่ได้พัฒนาขนาดนั้นนะครับทางบ้านพวกพี่เพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างครับผมนั่งฟังเขาเล่าให้ผมฟังมันหลายหลายอย่างผมบอกว่าทำไมเราไม่ทำให้ช้าลงเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าน้ำท่วมอย่างเดียว แล้งด้วย แบบว่าแล้งไม่ได้ข้าวเลยโอเคฉะนั้น ผมก็เลยนั่งพูดคุยกับเขาไปว่าอย่างนั้นต้องปลูกต้นปีครับปลูกตั้งแต่เมษาก็ปลูกเลยครับปลูกเพื่อเอาต้นเอากอเอาเง่าเหมือนต้นหญ้านะครับให้ได้กอให้ได้โคนก่อนเมื่อได้กอได้โคนปุ๊บเดี๋ยว ข้าวได้ประมาณ3เดือน2เดือนเนี่ยหลังจากมันเริ่มสูงเริ่มยาวปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีหญ้าถูกไหมล่ะถ้ามันมีหญ้าปุ๊บต้นหญ้า ก็สูงกว่าข้าวข้าวก็มีหญ้าก็มีปะปนกันไปพวกพี่ก็จะต้องใช้สูตรตัดครับ เพราะว่าทำไมต้องตัดใช่ไหมครับ ไอสิ่งที่ผมอธิบายพี่ไม่มีน้ำ เข้าใจตรงนี้ผมเข้าใจพวกพี่เลย ทำไมเราถึงตัด นะครับตัดแต่งตัดตอนต้นข้าวเพื่อให้เตี้ยลงแล้ว แถมเราตัดปุ๊บ เราก็จะได้การฆ่าดอกหญ้าลูกหญ้าไปในตัวทำให้หญ้ามันไม่สามารถแตกตามข้าวทัน เขาตัดเพราะว่าเขาไม่มีน้ำเขาใช้แค่เพียงความชื้นใช้แค่เพียงดินเฉาะแฉะเพื่อเลี้ยงต้นข้าว นะครับอันนี้ผมเข้าใจแล้ว ฉะนั้น ยาก็ไม่สามารถที่จะฆ่าได้ครับถ้าอย่างนั้นนะคือยามันฆ่าหญ้าไม่ได้แน่นอน ถ้าไอ้ตำราที่คุณพูดมาเพราะว่า หญ้าที่เราฉีดเนี่ยเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเพื่อให้หญ้ามันอาน โทรมแล้วก็ยุบตัวลงหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปปุ๊บ น้ำมาพอดีถูกไหมครับเราฉีดยาฆ่าหญ้าปุ๊บเรามีน้ำปุ๊บน้ำมันก็จะไปกดทับ ให้หญ้าเนี่ยมันไม่โตขึ้นแล้วข้าวเนี่ยเราสูงกว่าใช่ไหม ข้าวก็โตขึ้น ก็ข้าวก็จะคุมหญ้าไปในตัวมันก็เหมือนการที่พวกท่านไม่ต้องฉีดยาครับแต่ตัดแต่งตัดตอนต้นข้าวปุ๊บ คราวนี้หญ้ามันก็ถูกตัดไปด้วยแล้วหญ้าอยู่ในสภาวะที่ออกดอกหรือแก่ใช่ไหม หญ้ามันก็ไม่สามารถที่จะแตกหน่อแตกลูกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจากโคนขึ้นมา ทันข้าวครับเพราะว่าข้าวเนี่ยตัดปุ๊บ2 วันก็แตกใหม่แล้วครับแตกหน่อเร็วนะครับ ฉะนั้นข้าวก็แสงหญ้าแล้วใบข้าวมันก็ยาวแล้วก็คุมหญ้าไปในตัวและในขณะที่ใบข้าวกำลังจะคุมหญ้าใช่ไหมครับ สิ่งที่เราได้ต่อมาก็คือถ้ามีน้ำด้วยนี่น้ำก็จะเป็นตัวทำให้หญ้านี่เน่าเลยครับ อันนี้คือ มุมมองในสิ่งที่ผมมองว่าเขาทำกันเพราะอย่างนี้นะครับ ส่วนบ้านผม มันทำแบบพี่ไม่ได้ไงบ้านผมมันถ้าปลูกเดือนเมษาปั๊บเนี่ย บ้านผมมันจะ ข้าวสูงข้าวยาวครับ แล้วตอนเราไปตัดปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่มันเจอหนอนครับ มันเจอหนอนม้วนใบระบาดหนัก ฉะนั้น แล้วการที่บ้านผมมันจะเอาต้นเอาหน่อเอาโครงสร้างฐานของข้าวเนี่ยส่วนใหญ่มัน หญ้ามันดุ ผมรู้ว่าบ้านผมมันก็หญ้าดุนะครับก็คือเนี่ยอย่างฝนชุกแบบปีนี้หญ้าดุ ปุ๊บเราฉีดยาเราก็เลยต้องฉีดยาล้างแปลงนะครับล้างแปลงเสร็จเราก็จะทำการ ไถนะครับไถตากนะครับหลังจากมันโดนยาไปแล้วมันก็เริ่มเหลืองเริ่มตายใช่ไหมเราก็ไถตากดิน ไถตากดินเสร็จปุ๊บ ตอนดินเราเริ่มหมาดๆเริ่มเซฟตัวดีๆดินเริ่มซุยเริ่มแห้งดีๆเราก็หว่านไปบนที่ไถที่เราไถแล้วเราก็ปั่นกบ หลังจากปั่นกบเสร็จพวกผมก็จะซื้อยาออกซาไดอะซอนกับ กูโฟซิเนตมาฉีดพรมฉีดฆ่านะครับคือทั้งคุมทั้งฆ่าในทีเดียวเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ปล่อยทิ้งเลยครับ ข้าวก็จะขึ้นตามสภาพฟ้าฝนนะครับความเมตตาของฝนฝนตกก็จะขึ้นดีฝนไม่ตกก็อาจจะขึ้นบ้างเสียบ้างตามสภาพไป นะครับก็จะเป็นประมาณนี้กับอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นแถวบ้านผมก็คือฝนตกแบบปีเนี้ย เราก็จะทำการ ปั่นครับ ปั่นน้ำนี่แหละนะครับถึงหญ้ามันจะมีก็มีอยู่2วิธีนะครับไม่ฉีดยาก็ตัดก่อนฉีดนะครับเอาเครื่องตัดหญ้าไปร่อนก่อนแล้วก็ฉีดยาทับหลังจากมันแตกยอดใหม่ แล้วเราก็ทำการปั่นเลยครับปั่นให้มันเป็นเลนเป็นตมบวกกับหญ้านั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ หว่านข้าว แช่น้ำ1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยหว่านตามที่เราปั่นไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ระบายน้ำออกอีกวันหนึ่งอันนี้คือแบบน้ำตมสำรวยนะครับเขาเรียกน้ำตมไม่งอกอ่ะเรียกน้ำตมสำรวย เหมือนการหว่านแก้หว่านซ่อมนะครับ เหมือนข้าวใครขึ้นไม่ดีก็ซ่อมครึ่งหนึ่งแก้ครึ่งหนึ่งก็คือเอาข้าวเปลือกเราแห้งๆเนี่ยไปหว่านเลยครับ แล้วก็ปั่นกบ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนเรื่องหญ้าเรื่องอะไรก็มันมีสภาพ การฉีดยากับการตัดต้นข้าวมี2อย่าง คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเลือกวิธีไหน ถ้าคนที่มีน้ำนะครับคนที่มีน้ำ หรือว่าน้ำ อยู่โคนข้าวหรือว่าอยู่ ประมาณตีนข้าวนะครับเขาเรียกว่าน้ำอยู่ครึ่งต้นข้าวหรือตีนข้าวเราก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าเที่ยวเดียวนะครับจบเขาเรียกไล่จบเลยก็ประมาณข้าวประมาณ2 เดือนนะครับเราก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าสำหรับคนมีน้ำ แต่ถ้าคนไม่มีน้ำนะครับคนไม่มีน้ำหรือคนแบบนาดินทรายนาดอนจริงๆเนี่ยเราก็จะรอให้หญ้าแก่ก่อน นะครับก็คือหญ้ามันไม่ได้แก่หญ้าออกลูกอ่ะเขาเรียกว่าหญ้ามัน ออกลูกออกดอกแล้วอ่ะเราถึงจะตัดพร้อมกับใบข้าวไปด้วยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแบบลดต้นทุนเนาะ แต่สุดท้ายแล้วจ้างตัดมันก็คงจะเสียเงินพอๆกันแหละครับทั้งยาแต่การตัดมันจะมีประสิทธิภาพกว่าการฉีดยาเนาะเพราะว่าคุณไม่มีน้ำ โอเคนะครับวันนี้ก็พูดคุย นั่งไล่นกไปด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับก็นั่งพูดคุยกันไปนะครับก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะครับผมก็พูดตามสิ่งที่ผมเข้าใจอ่ะ พี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าผมพูดตามสิ่งที่ผมเข้าใจ พวกพี่ก็อาจจะเข้าใจในแบบของพวกพี่ผมก็เข้าใจในแบบที่ผมเข้าใจ แล้วแต่มุมมองความคิดของคนนะครับผม เข้าใจ แบบที่ผมเข้าใจเมื่อผมไปเจอสภาวะแบบพี่นะผมก็จะพูดแล้วก็ทำแบบเนี้ยแบบที่ผมพูดอยู่เนี่ยถ้าผมไปอยู่ตรงจุดของพี่นะ โอเคนะครับ เพราะว่า บ้านผมมันก็มีทางเลือกมีวิธีทำหลายอย่างนะครับแต่มันต้องให้เจอปัญหาผมจะบอกก่อนว่าชีวิตผมต้องเจอปัญหาถึงจะแก้ได้ถ้าไม่เจอปัญหามันแก้ไม่ออกครับอย่างเช่นถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันได้ผลผลิตดีมันยังดีอยู่ผมก็ไม่รู้จะแก้ทำไม ถูกไหมครับมันไม่มีปัญญาหรือความคิดที่จะแก้ได้เพราะมันไม่เจอปัญหาถ้ามันเจอปัญหามันถึงจะ มีความคิดที่จะแก้มัน นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พูดคุยกันนานเนาะโม้มากแล้ว ผมเป็นคนชอบพูดนะครับชอบพูดชอบแบบสร้างสรรค์สิ่งที่ผมเจอปัญหามากกว่า ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ